เอาล่ะครับผม <laughs> หัวเราะอะไรวะเนี่ย มาเลยครับ skin ปืน ICR-1 แบบเฟี้ยวเฟี้ยวที่สุดในเกมแล้วแหละ ตอนนี้ผมคิดว่านะ โอ้โห ทุกคนครับ มาเลยฮะ ผมได้ทำการ spoil เป็นรอบหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลย ว่ามันมาแล้วเนี่ย oh my gosh โอ้โห มาแล้วจ้า โอ้โห ทุกคนดูดิ เฟี้ยวจัด เฟี้ยวมาก oh my god สุดว่าทุกคนผมจะเติมดีไหมเนี่ย คือตอนนี้ผมไม่มีตังค์อะครับทุกคน สักเมื่อไหร่ล่ะ มาเรียบร้อยครับ ผมได้ทำการสุ่มไปเรียบร้อยนะครับ โดยที่ผมเนี่ยเสีย CP ไปประมาณ 60 CP ไว้ทุกคน โอ้โห สุ่ม lucky draw 60 CP ได้ปืนกับตัวละครนะครับ เกินไปหรือเปล่า โอ้โห ทุกคนคือผมไม่อยากจะพูดอะไรไม่อยากจะโม้อะนะทุกคนดูดีว่าตัวละครตัวนี้กับ skin ปืนตัวนี้โอ้โหผมไม่อยากจะพูดเลยว่ามันเข้ากันมากๆ เข้ากันจัดๆครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวปืน ICR-1 แล้วก็ skin กระบอกนี้นะ ผมขอเรียกว่าเป็น skin โจ๊กเกอร์แล้วกันนะครับ คือยังไงมันก็โจ๊กเกอร์แน่นอนนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปลงทั้ง multiplayer แล้วก็ไปดูด้วยว่าใน Battle Royale เนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูใน Lucky Draw ก่อนดีกว่านะครับว่ามันมีของที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับทุกคน 60 CP อะครับ ผมไม่อยากจะโม้เลย ผมไม่อยากจะโม้เลย ไม่อยากจะโม้เลย โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคน คือที่ผมเสียมาทั้งหมดนะครับ ตกอยู่ประมาณ 9,000 กว่า CP นะครับ ไม่ถึง 10,000 นะครับ โอ้โห เป็นไงฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าในกล่องกล่องนี้เนี่ยมันมีของอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับทุกคน ดูอย่างแรกครับ โอ้โห เป็นไง สโนว์บอร์ดก็มาแล้วนะครับ แต่ว่า เอ้ย มันไม่มี skin แบบเป็นไฟแบบโอ้ยลุกโชนอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากไม่ต้องถึงแบบเวอร์เกินอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าปืนเวอร์ขนาดนี้แล้วเนี่ย ขอสโนว์บอร์ดแบบเท่ๆ เวลาขับไปมีแบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวดองหน่อยได้ปะ <laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับทุกคน ก็อันแรกเป็นสโนว์บอร์ดนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือตุ้งติ้งครับผมเป็นชามของแบบโจ๊กเกอร์ตัวตลกอะไรอย่างงี้นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยทุกคนผมขอบอกทุกคนก่อนนะว่าวันนี้เนี่ยผมอาจจะพูดแปลกๆรวมถึงแบบจมูกอาจจะตันๆหน่อยนะเพราะว่าผมจามทั้งวันเลย แต่ทุกคนไม่ต้องแบบตีความว่าผมเป็นโควิดเนี่ยผมแทบจะไม่ออกจากบ้านเลยครับ <laughs> แต่ว่าผมเนี่ยเป็นร้อนในด้วยในตอนนี้ก็เป็นร้อนในอีกอ๋ออะไรมันจะขนาดนั้นผมก็อาจจะพูดแบบไม่ค่อยคล่องนะครับขออภัยก่อนเด้ออย่างที่3นะครับก็จะเป็นเครื่องเจ็ตนะครับโอ้โหเป็น skin ใหม่นะทุกคนแล้วก็มันก็เหมือนเดิมอะ ความรู้สึกคือเหมือนเดิมแล้วก็ไม้เบสบอลนะครับคือปกติมากอะธรรมดามากจริงแล้วก็ร่มครับร่มอันนี้ผมก็ค่อนข้างชอบเหมือนกันนะครับคือมันมีแบบลวดลายอยู่ขวามือนิดหน่อยซ้ายมือนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเรื่องของดวงตาตรงกลางเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นนะครับแต่ว่าผมชอบนะต่อไปก็เป็นS36 นะครับเป็น skin แบบนี้เลยมีลูกตาด้วยแต่ว่าจะไม่เปิดปิดเปิดปิดเหมือนระดับ Legendary นะครับแล้วก็อันนี้ฮะอันนี้ผมก็ค่อนข้างชอบอยู่เหมือนกันครับโอ้โหดูดิเป็นระเบิดใน VR นะครับผมทุกคนต่อไปก็จะเป็น Calling Card นะครับ Calling Card ก็ดูแล้วมันเวียนหัวเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ต่อไปฮะตัวละครครับผมโอ้โหเป็นตัวละครกันโซนะครับใน skin ของ Cloud Coded นะครับมันเป็น skin นะครับทุกคนมันไม่ใช่เป็นตัวละครนะครับแต่ว่าดูจากทรงแล้วเนี่ย จะบอกว่ามันคล้ายกับ ฉลามมันก็ไม่แปลกนะผมดูหัวยังไงมันก็เป็นฉลามอะทุกคนเห็นป่ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีจุดเด่นตรงที่ว่ามันเป็นตัวตลกใช่ไหมแล้วทุกคนสังเกตเห็นซ้ายมือไหมครับคือจะมีมีดดาบปักตรงไหล่ขวาของตัวละครตัวนี้เว้ยคือแบบโคตรเฟี้ยวอ่ะและที่สำคัญนะครับจะมีตัวตลกเหน็บอยู่ตรงหน้าท้องนะครับแล้วมันแบบดุกดิกได้ด้วยครับแล้วก็รองเท้าก็ใส่สลับกันด้วย เป็นไงล่ะ <laughs> ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าผมชอบครับ skin นี้ผมชอบเลยชอบแบบเข้าเส้นเข้าไส้เลยและก็นี่ครับ skin Legendary ของปืน ICR-1 ฮะแม่ เอาจัดๆเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเล่นๆกันดูก่อนละกันนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับมันจะเปลี่ยนไปทีละนิดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ทุกคนแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูข้างนอกดีกว่าจะง่ายกว่านะครับโอเคนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นรูปแบบพื้นฐานครับทุกคนแล้วก็อันนี้จะ2 combo นะครับ2 คิวแล้วก็4 คิวนะครับก็จะประมาณนี้ แล้วก็6 คิวครับจะเริ่มมีแสงไฟฟ้าออกจากแบบผมเลยนะก็ไม่เริ่มแหละมีเลยอ่ะซึ่ง combo ของปืนนี้ทั้งหมดนะครับมันจะมีอยู่6 combo นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ว่า combo ที่6นี่แหละครับคือ combo ที่6ครับจะมีแบบไฟฟ้าสถิตอยู่รอบตัวปืนแล้วก็เส้นผมด้วยนะครับแต่ว่าผมแปลกใจตรงที่ว่าปากกระบอกปืนนี่มันเป็นปากกระบอกปืนจริงๆครับแล้วก็ฟันเหลืองนิดหน่อย <laughs> ทุกคนเห็นไหมแล้วมันจะมีแบบ combo level 6นะครับจะมีแสงออกจากปากแล้วก็ปากกระบอกปืนนะครับก็มีแบบแสงไฟออกมานะแล้วดวงตานะครับก็จะกระพริบเปิดปิดเปิดปิดอยู่ตลอดเวลาเลยฮะแล้วก็ข้างหลังทุกคนเห็นไหมคือมันจะมีปากตัวละครตัวเนี้ยโผล่ออกมาครับแล้วก็ลิ้นเนี่ยจะเป็น ด้ามเหน็บของจักรแล้ <laughs> บอกยังไงดีวะเนี่ยคือสวยมากครับแล้วผมเสียไปประมาณ 9,000 CP นะครับแล้วผมจะบอกยังไงดีคือผมคิดว่าอันนี้เนี่ยค่อนข้างไม่ได้แพงเกินหมื่นนะครับและที่สำคัญคือตัวละครออกง่ายมากคนที่ผมรู้จักอ่ะคือมาสุ่มอ่ะ 2-3 รอบคือได้ตัวละครแบบบ่อยมากอ่ะเป็นอะไรที่ออกง่ายมากนะครับแล้วผมอ่ะก็ได้ตอนที่ผมสุ่มไปครั้งที่2นะครับผมได้ตัวละครเลยครับอันนี้ผมไม่ได้โม้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้อัดไว้อะเสียดายมากแล้วผมก็สุ่มต่อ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 ก็ตามที่เห็นครับสุดท้ายปืนออกที่โหลฮะ 9,000 CP เลย โอเคไปทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นทั้ง Multiplayer และก็ Battle Royale นะครับ แต่ก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับทุกคนคือผมก็ตั้งใจเติมเพื่อที่ทุกคนแบบจะได้เห็นนะครับว่าไปเล่นจริงๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมเลยเด้อกดไลค์ก็คลิปนี้สัก 500 ไลค์ได้ไหมทุกคนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ Multiplayer เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นแบบด่านใหม่นี่เลยนะครับ ก็หลายคนก็อาจจะเล่นไปแล้วแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่เคยมารีวิวด่านใหม่ด่านนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่าผมจะมาเล่นปืน ICR-1 Skin Legendary กระบอกใหม่นะครับ แล้วก็รอบที่2เดี๋ยวผมจะไปเล่นใน Battle Royale นะครับหรือ BR เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นตัวละครตัวนี้นะครับ แล้วก็ปืนเอฟเฟกอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งผมจะมาเล่นในโหมดใหม่ของ BR อีกแล้วครับ โอ้โห ตาแรกก็จะมารีวิวตัวละครแบบหลักๆ เลย แต่ว่าเดี๋ยวตาที่ 2 จะไปเล่นแบบจริงจังนะครับป่ะลุยกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะ มีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะ นี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เพียงแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติม เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ เพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลย หากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคทุกคน โอ้โหมาแล้วครับ คือผมก็เพิ่งจะเห็นเหมือนกันนะ โอ้ยโคตรเฟี้ยว แต่ว่าเสียงปืนมันจะดูแบบดูเบาๆนะ ดูเสียงปืนแบบมันจะอั้นๆหน่อยอ่ะ มันได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบวะเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ โอเค ไปครับลุยฮะ เรามาดูกันว่าเอฟเฟกต์จะเป็นยังไง เอฟเฟกต์จะเป็นยังไง โอ้โห เอาว่ะ คือผมแบบ รู้สึกว่า เสียงปืนมันอั้นๆนะทุกคนฟังนะ แบบตอนยิงเดี๋ยวทุกคนฟังนะครับ คือเสียงปืนมันดูอั้นๆยังไงไม่รู้ เอาละเอาละ เห็นปะ เอาเลยครับ ตอนนี้เหมือนจะ up skill มาเป็น ปืนอัพเกรดมาเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ประมาณ2คิวปะ4คิวหรือเปล่า แล้วมันจะเริ่มมีเสียงแปลกๆเว้ยทุกคนอันนี้ผมก็แบบ ครั้งแรกเหมือนกันนะที่ได้ยินเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยโอ้โหทุกคนดูดิ เอฟเฟกต์โคตรเท่ เท่เกินไป แต่เสียงก็อั้นเหมือนเดิมนะครับ เสียงปืนไม่เปลี่ยนนะ ไหนลองดิ เอาว่ะ เอาว่ะตรงศพแบบตายตอนแรกๆนี่แบบมีเอฟเฟกต์โอ้โหโคตรเท่อะ เอฟเฟกต์ตายที่โคตรแบบเสียง พูดไม่ถูกว่ะ น่ะเห็นปะ โอเคสวยฮะ แต่ว่าด่านนี้เนี่ยพูดถึงก็ไม่ได้ครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริงๆคือ โอ้โหคือด่านนี้เนี่ยผมยังงงอยู่เลยนะคือผมได้เล่นมาบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังโอ้โหใจเย็นๆดิเฮ้ยก็แบบด่านนี้มันรู้สึกว่ามันจะงงๆหน่อยหนึ่งนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมขอฝึกด่านนี้สักพักหนึ่งนะครับจะมาอาจจะตอนนี้ใน rank แบบ MP น่าจะมีแล้วปะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ยแต่เหมือนว่าตอนยิงเนี่ยมันจะมีเสียงแบบหลอนๆนิดนึงเนี่ยตอนยิงนะครับยังศัตรูยังไม่ตายนะ น่ะเดี๋ยวลองดูครับลองยิงไปเรื่อยๆ ไหนป่ะเห็นป่ะ มันจะมีเสียงแบบเหมือนคนหัวเราะอ่ะแบบอันอันเอ้ยไม่ใช่อันอันเนี่ยแบบ reverb อ่ะ เอ้ยโอ้โหเกิด โอ้ยโอ้โห เอาจัดจัดบอกเริ่มว่าเอาจัดจัดใน MP ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน โอ้ยไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ต้องไป สู่ห้วงอวกาศอเวจี อเวจีโอ้โหโอ้โหตายดิ <laughs> มาจ้ามาจ้ามาจ้าโอ้โหเป้าดูโคตรยากเลย โอ้ยทำไมเป้าดูยากขนาดนี้เนี่ยทำไม skin มาใหม่ๆนี่แบบเป้าเริ่มยากเลยนะขวามือขวามือสวัสดีเพื่อน โอ้โหเสียงโคตรหลอนเสียงโคตรหลอนทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวผมจะลองยิงตรงนี้ให้ทุกคนได้ยินเสียงนะครับผมจะไม่พูดนะ ได้ยินปะมันจะมีเสียงแบบเหมือนคนหัวเราะอ่ะเดี๋ยวในBattle Royale น่าจะได้ยินชัดกว่านี้นะครับ ฮัลโหล motherfucker ฮัลโหล motherfucker หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนโอ้ยอย่างเอา หวัดดีจ้าหวัดดีจ้ากระสุนหมดจ้ากระสุนหมดจ้าขอฆ่าตัวตายหน่อยจ้า อ้าวโอ้โหเรียบร้อย โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันใน Battle Royale บ้างดีกว่านะครับอาจจะได้เห็นตัวละครแล้วก็ถือปืนกระบอกนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเข้ากันดีโอเคป่ะไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับมาแล้วฮะหมวดใหม่ ผมบอกได้เลยว่าหมวดนี้นี่คือลงยิงลงยิงฮะแล้วก็ของแบบเวลาเราเก็บก็แรด้วยเป็นไงโอ้โหตัวละคร ที่ผมชอบตัวละครตัวนี้ว่ะชอบแบบยิ่งกว่าตัวละคร Legendary อีกอะเอาจริงๆโอเคไปครับเดี๋ยวผมจะลงตรงฟาร์มนี่แหละคือตอนนี้ผมแบบตาแรกนะตาแรกของ map นี้เลยจริงๆนะครับแบบหมวดนี้เลยแล้วผมจะลองมาแบบเก็บปืนแล้วก็ให้ทุกคนดูก่อนแล้วกัน ลองมาดูกันว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันจะแบบสวยไหมนะครับถ้าลง BR แล้วที่สำคัญก็คือผมลง One Man Squad นะครับอาจจะเดือดนิดนึงทุกคน ลองดูว่าผมจะได้กี่ kill กี่ kill ขอ ICR-1 หน่อยอยากดู ICR-1 อะครับเฮ้ยเดี๋ยวมีคนเกิดหลังว่ะมีคนเกิดหลังแบบนี้เราก็ต้องสอยดิจ้าเอาเฮ้ย ทุกคนมันไม่เปลี่ยนปืนให้ผม เป็นไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าไปก่อนรู้จักปืน 1,500 ล้านโวลต์เปล่าโอ้ทุกคนดูดิดูตัวละครดิ ได้นะ อย่างเท่เวลาใส่เกราะออกมามันจะเป็นแบบไหนผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับซึ่งเราแบบไม่เห็นเกราะตัวเองอยู่แล้วเอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ ICR-1 โอ้โห เฮ้ยดูในมุมมองของ BR มันจะแตกต่างจากมุมมองของ MP บ้างนะครับทุกคน โอ้ เออว่ะเท่ว่ะถ้าผมไปเล่นแบบ FPP น่าจะแบบเฟี้ยวกว่านี้นะแต่เสียงปืนมันดูอั้นไปมากเลยอะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรคือในแบบนี้นะครับมันจะมีคนอยู่ทั้งหมด40 คนนะครับแล้วก็มันจะมีบอทอยู่บ้างนะแต่ผมบอกได้เลยว่าบอทก็ค่อนข้างน้อยนะครับไม่ได้เยอะเหมือนในที่เราเล่นปกตินะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ว้าว หวานแจ๋วครับ ได้ ICR-1 ทองมาฮะแหม จะบอกว่าทองก็ทองดีกว่านะผมคิดว่าทองแรงกว่าส้มอีกอะ <laughs> พูดว่าทองดีกว่าคือตอนนี้แบบฟาร์มของอย่างเดียวเลยอะ <laughs> เดี๋ยวจะลองยิงแบบให้เกิน10คนนะครับเกิน6คนแล้วก็มาดูเอฟเฟกต์ปืนเลยกันโอเคปะลุยกันเลยดีกว่าครับเอาละครับทุกคนคือตอนนี้เหมือนผมจะเห็นมันอยู่ตรงนั้นโอ้โห ขนาดทองก็ยังดีดอยู่เลยเนี่ยถ้าไม่ได้แต่งอะ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ลักลอบยิงมาดีกว่าเข้ามาดิครับอ้อมไปเลยแล้วกัน มาลองหน่อยสิ มาลองหน่อยสิ first blood ไปเลยโอ้โห ซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอมาดิได้หมดอะครับปืนสวยเกิน โอ้คือเอฟเฟกต์เท่เหมือนกันนะตอนนี้2 kill แล้วเอฟเฟกต์ปืนก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับครับทุกคนตอนนี้คือข้ามมาสู่ Stand Off แล้วก็ได้ยินเสียงยิงกันข้างหน้าเลยฮะไป ICR-1 ขอหน่อยเอ้ย อย่ามาหาวอย่ามาหาวเป็นไงหลอนไหมล่ะเพื่อนอุ้ยโหตัวนี้มีเกาะ3มีอัปเกรดมาเลย อย่างได้เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอย่างนี้เราต้องตลบหลังมันแบบ โจ๊กเกอร์ไปครับโจ๊กกะโจ๊กเกอร์ โอ้โห เวลาเรายิงแบบระยะใกล้ๆแบบเนี้ยคือเสียงมันโคตรเท่ครับเสียงมันดูแบบหลอนอะดูเหมือนเป็นคนครอบงำชีวิตอะไรเงี้ย <laughs> เกินโอ้ my gosh โอ้ my gosh ตอนนี้ผมข้ามมาอีกแล้ว อีกฟากหนึ่งของเอ้ย อร่อยอร่อย คือผมรู้สึกว่าเวลาแบบยิงแบบไม่เล็งแล้วเสียงมันจะเอ้ยไม่ใช่เสียงดิคือมันจะส่ายนะผมคิดว่าส่ายมากเลยเดี๋ยวต้องไปลองแต่งดูครับโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ แล้วก็ได้ยินเสียงบนหลังคาอ้าว ไม่รู้จักโจ๊กเกอร์ซะแล้ว โหมันยิงกันระยะไกลจัด ไกลจัดก็ต้อง snipe ดิครับ last shot ไปโอเค อีกตัวหนึ่ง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  โอ้โหไม่ได้ kill และโดน last อีก มาดิ last หรอ โหตอนนี้คือคนเหลือน้อยมากอะแล้วเซ็งตรงที่ว่าเซ็งตรงที่ว่าแบบมันไม่บู๊อะครับ มันไม่บู๊อะผมคิดว่ามันบู๊กว่านี้อะหมดเนี้ย แต่เอฟเฟกต์ปืนโคตรเท่2 kill ไปดิโอ้โหเป็นไงฮะ เกินไปหรือเปล่าเอฟเฟกต์ปืนนี่แบบ <laughs> เฟี้ยวฟ้าวจัดคือผมดูตื่นเต้นนะเพราะว่าผมเป็นคนอะไรเป็นชอบแบบโจ๊กเกอร์อะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามัน เฟี้ยวดีฮะเอาวะทุกคนเอาวะเอาวะมีคนแอบผมอยู่ข้างบนตัวสุดท้ายด้วย ตัวสุดท้ายด้วยโอ้โห12 kill <laughs> มันน้อยหรือว่ามันเยอะวะเนี่ยผมก็ไม่รู้โอเคเดี๋ยวอีกตาหนึ่งผมขอแบบรีวิวโหมดนี้แบบจริงจังเลยแล้วกันนะครับไปลุยจริงจังเลยดีกว่า โอเคตอนนี้ผมแบบจะจริงจังเลยนะทุกคนเพราะว่าผมจะมัวแต่เอาปืน ICR-1 อ่ะมันไม่ได้ครับเดี๋ยวเราลองไปเล่นหมวดนี้แบบจริงจังดูว่าผมจะได้กี่ kill นะครับว่าแบบมันนะมันจะได้กี่ kill โอ้โห black market ว่ะอย่างนี้ผมต้องแบบบู๊แล้วแหละเมืองไหนมันจะเดือดผมยังไม่รู้เลยนะครับคือ ผมยังไม่แน่ใจเลยว่ามีคนกี่คนแล้วก็มี bot กี่คนนะคือถ้าเล่นแบบโหมดธรรมดานี่ผมพอจะเดาได้นะครับแต่อันนี้คือผมไม่ค่อยรู้เลยเล่นมาตามเมื่อกี้ก็พอสมควรเหมือนกันนะ bot อะ โอเคไป มาว่ะตีหนึ่ง ตีเดียวเหรอเอ้ยสองว่ะสองตีถ้าจะเดือดกว่านี้ก็น่าจะเป็นออคาทันและเดือดสุดแล้วอุ้ยโอ้โหโอ้โห ของดี MK2 ด้วยจัดไปฮะจังหวะนี้ต้องบูแหลกเสียงมันเหมือนอยู่ข้างบนปะ เดี๋ยวใครเอาพกมาสะกิดอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเสียงอยู่ใกล้ผมมากเลยอะสักที่หนึ่งอะข้างบนปะวะ เอ้ยนี่ไงนี่ไง โดนลื้อของ AK117 ไปหน่อย ปาบโอ้โหโคตรแรงยังเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน <laughs> ขอเติมอะดรีนาลีนก่อนแล้วกันอยู่ตรงนี้ก่อนเพื่อนเรายังไม่ฆ่านายเรียกเพื่อนนายมาซะเรียกเพื่อนนายมาซะโอเคไม่ไหวแล้วกันตายไปเลย มันคือเสียงอะไรอะช่วงนี้แบบอัปเดตมาใหม่ที่ผมเริ่มงงเหมือนกันนะเฮ้ยมีคนแอบมาแบบนี้ก็เละดิครับ <laughs> มีคนแอบอยู่แถวนี้ เอาได้เฉยอยากจะบู๊นะทุกคนแต่ว่ามันเป็น one man squad นะครับถ้าเราลงไปอาจจะโดนรวบตัวก็ได้นะเฮ้ย โอ้โหมันตกอ่ะ โอ้ถ้ามันไม่พัดตกมันตายแล้วเนี่ยโอ้พัดตกช่วยชีวิต <laughs> จบเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่า มาวะตอนนี้เสียงแบบรอบหัวเลยครับผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนกันเว้ยตอนเนี้ยเอ้าโดนได้ไงวะมันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอโอ้ฉายแสงมาถึงนี่เลย Let's go มาบนสุดเลยเฮ้ยโดนแท็บว่ะมีโดนแท็บข้างล่างแบบนี้ต้องลุยฮะ จึ๊บโอ้ยกอสามโอ้ยหลอม นี่ไงล่ะมีคนอยู่ใต้บ้านผมครับมีแท็บด้วยยังไม่กล้าเข้าอ่ะกลัวเสียเปรียบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โดนไป2นัดบอทหรือคนวะเนี่ย คือมันเกิดใหม่ได้ด้วยนะครับ สามารถชุบชีวิตกันได้เหมือนปกติเลยนะ เอาไงเดี๋ยวเอาตัวนู้นก่อนแล้วกันดีกว่าไป หายไปไหนวะเนี่ยลงตามแล้วหายเฉยโอ้กำ เอ้ยโอ้โหลืมเติมกระสุนเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมีคนอยู่ข้างบนกว่านี้อีกเหรอเอาละผมโดนเล่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเยอะเกินไปแล้ว เอาตอนนี้ก่อนแล้วกันเอาตอนนี้ก่อนแล้วกันซ้ำไปเลยซ้ำไปเลยซ้ำไปเลยเอ้ยตอนนี้ผมฆ่าไปเมื่อกี้นี่ว่ามันเพิ่งเกิดมาใหม่ อะไร จะสู้กับ AK117 เหรอมันสู้กันไม่ได้น้อง ไปฝึกมาใหม่ซะโอ้ก็สามประธานอ้าวไม่เต็มด้วยไม่เป็นไร เก็บไปเลยครับข้างบนครับเอ้ย โอ้ โอ้ยเกือบได้อัดใหม่ โอ้ my god เอาเหลืองเหมือนมันจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ข้างบนหรือข้างล่างอะแต่ตอนนี้เกาะใกล้แตกครับเอ้ยวงมาโอ้ลืมเช็ควง เอ้ยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวปะเอายิงอะไรกันยิงอะไรกันยิงอะไรกัน ยิงอะไรกันจ้าหนูหนูเอาน็อกแบบนี้ก็ฟรีสิจ้าแต่เหมือนมันจะไม่หมดเว้ยทุกคน เฮ้ย สะกิดแบบนี้ตายดิครับ คนด้วยนะทุกคนไม่ใช่บอทนะครับมันต้องมีอีกมันต้องมีอีกอยู่ไหนเอ่ยน่าจะเหลือตัวสุดท้ายแล้วทุกคน ในบ้านหลังนี้ครับ นี่ไง เรียบร้อยเอ้าตัวนี้ผมคิวไป3รอบ <laughs> คิวตัวเดียว3รอบโอ้ขอโทษนะครับเพื่อน โอ้ไม่อยากจะทำแบบนี้เลยโอ้น่าจะไม่ถึง20อะน่าจะยากนะครับเพราะคนมันมีแค่40อะแต่ตอนนี้เหลืออีก6คนนะครับอยู่ข้างหน้าเราเลยแบบนี้ต้อง rush shot เอ้ยน็อกอยู่ว่ะน็อกอยู่ว่ะ น็อกอยู่ โอ้สายอยู่นะสายอยู่นะ ขอโอ้โหตัวบนไม่ทัน Oh my god เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้หายที โอ้เหมือนอยู่ในสงครามโลก Oh my gosh Oh my gosh หายไป เอา พอหายก็หายเฉย <laughs> เมื่อกี้มันคืออะไรวะทุกคนผมนี่งงเลยอะอยู่ข้างหน้าเราอยู่ข้างหน้าเราปาระเบิดมาด้วยปาระเบิดมาด้วย มีฝีมือนะเราอะแต่ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหมในพุ่มหญ้า คือตานี้ไม่ได้มาเล่นแบบ ICR-1 เลยแต่เมื่อกี้ผมแอบไปเซต ICR-1 มานิดนึงนะครับเดี๋ยวจะลองถ้าเจอเดี๋ยวจะลองเก็บมา แต่ AK117 คือพ่อทุกสถาบันครับ โคตรดีโคตรนิ่งอันนี้ขนาดแบบไม่ใช่เซตเองนะครับถ้าเซตเองนี่แบบนิ่งกว่านี้เยอะเลย โอเค เหลือคนสุดท้ายโอ้ my gosh เอาว่ะเดี๋ยวผมไปกล่อง airdrop กล่องนี้แล้วกันนะครับเอาเจอแล้วเจอแล้วจ้าเจอแล้วจ้า ระยะนี้ MK2 โดนไปนัดเดียว <laughs> คนด้วยนะเว้ยเอาว่ะเดี๋ยวผมจะลองจุกๆไปหามันแล้วกันลองใช้ MK2 บ้างนะครับเริ่มเบื่อ AK117 แล้วแบบนี้ก็ต้องไปเอา AirDrop ดีครับ ป้าบ หรือบอกไปนะครับผมใช้แบบเครื่องร่อนใหม่แล้วนะครับทุกคน โอเค นี่เลยครับผมเซตมาเรียบร้อยลองดูกันว่ามันจะนิ่งหรือเปล่าเอ้ยผมอยากเซตเอ้ยผมอยากแบบลองปืนก่อนว่ะอย่าเพิ่งไปฆ่าไปดีกว่าเดี๋ยวขอลองปืนก่อนนะ โอ้ my god โอ้โหโคตรนิ่งแต่ประมาณครึ่งแม็กขึ้นไปก็ดิดนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอไปลองปืนหน่อยแล้วกันลองงัดแบบระยะไกลกับเขาดูนะว่าผมจะไหวหรือเปล่า แต่ตัวนี้มีฝีมืออยู่แหละ โหนิ่งมากครับทุกคนนิ่งจริง โอ้โห อันนี้ผมเน้นเรื่องระยะนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้นิ่งแบบ 100% แต่ว่าจะมีระยะหน่อยมันเจ็บมากเลยตอนนี้ผมคิดว่ามันใกล้ตายเลยเมื่อกี้ถ้า BR นะครับแต่งปืนแบบเน้นระยะเป็นอันนี้โคตรได้เปรียบนะผมบอกแค่นี้แหละโอเคผมจะวัดตรงนี้แล้วกันเฮ้ยมันกับผมนี่แบบเข้าวงพอๆกันเลยนี่หว่า อยู่ไหนวะ เอาเฮ้ยอยู่ต้นไม้วะเฮ้ย เอาออกวงออกวงด้วยกันไปเพื่อน โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอ้าตายวง <laughs> โอ้อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรกับผมเนี่ยโอ้ย โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรครับคือคลิปนี้เนี่ยแบบสุดจัดครับปืนกระบอกนี้ผมชอบมากถ้าใครแบบชอบนะก็อย่าลืมไปลองเติมตามเนี่ยทุกคนก็ใครอยากจะเติมก็over top up นะครับจุ๊บๆ